สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็จะพามาเฮ็ดหมกไก่เด้อค่ะพี่น้อง หมกไก่ใส่หัวปลีค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องแกงเด้อค่ะ แม่ป้าก็จะตำไว้เรียบร้อยค่ะ ก็มีพริก มีหัวหอม มีตะไคร้ค่ะพี่น้อง
โครงไก่ตัวนี้สิเป็นโครงไก่ที่สับเรียบร้อยแล้วค่ะ สับเองค่ะ เอามาตำให้เนียนๆจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ากระดูกไก่นี่มันสิแข็งเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดอยากสับเอาซื่อๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าของแม่ป้านี่มักแบบกระดูกแบบบ่ต้องแข็งแรงเนาะค่ะ เราก็เอามาตำเข้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะ หัวปลีหรือว่าปลีกล้วยเด้อค่ะ อันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆค่ะ ทีนี้ก็เอามาตำรวมกันกับพวกไก่ พวกเครื่องเทศใส่กันค่ะ บางคนที่มักเอาแบบ อยากให้หัวปลีแบบขาวๆงามๆ เราก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเด้อค่ะ แช่น้ำเกลือก่อนค่ะ แต่ของแม่ป้านี่สิเอาแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยค่ะพี่น้อง พื้นบ้านเลย บ่ต้องแช่น้ำเกลือค่ะ เพราะว่ามักอันฟีลประมาณว่าธรรมชาติ ธรรมชาติเลยนะคะพี่น้อง เวลาหมกออกมาก็จะเป็นสีดำๆ เดี๋ยวแม่ป้าก็จะขอตัวตำให้เข้ากันก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ผงนัว ใส่รสดีลงไปนำค่ะ น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง มีหลายเนาะ เอาใส่จัก 3 ทัพพีค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะพี่น้องกับเครื่องปรุง ครัวสิรกๆแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง คั่นให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่ผักอีตู่ ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดดตามลงไปนำอีกค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอามาห่อใส่ใบตองค่ะพี่น้อง ใบตองของเราก็จะเอาไปตากแดดก่อนเด้อค่ะ ก่อนจะมาห่อจั่งสิได้บ่แตกเด้อค่ะพี่น้อง ใบตองสิได้บ่แตก